รีวิวอะไร
ระวังมอเตอร์ไซค์ ก็มีรถ เอ็ม จี ออกมาด้วย ฮัลโหล เอ็ม จี ต้อง มีคนบอกว่าผอมเนี่ย ผอมจะไร ดูดิ บิ๊กบอยสุด
ใครเอาของไก่เหรอ
ๆ ใช่ มีผู้หญิงฝากความคิดถึงแล้วเขาบอกว่า เลี้ยงให้มันดีๆหน่อยผอม ดูสภาพ ผอมไหม ไม่ผอม
ยามเย็นๆเลิกงาน ที่เมืองนอก
<laughs> บ้านนอกเหอะ
ให้มันดูดีหน่อย
<laughs> มันดูเหมือนประเทศอะไรเนี่ย แป๊บเดียวเองอะ
จริงๆแล้ว จะบอกนะว่าเขาทำใหม่ได้เงินงบเยอะแล้ว
น่าจะ น่าจะขายหรือเปล่า ถึงแยกแมคโครแล้ว
เอ็ม จีวิ่งเยอะแล้ว สามสิบสองเหมือนกันเลย
ลูกค้าให้เหรอ
ขาดอีกขั้นหนึ่งพอดี
อ่า ตลาดตะทอง ตลาดปลา คนเยอะนะเนี่ย ไปเลย โอ้โอ้ เย้ นี่ก็บ้านใหม่บ้านหลังใหญ่
นี่ตรงเนี้ยคืออยู่นี่
บ้านอะไร
มันกว้างนี่ไง
ภูรดา คาเฟ่คนเยอะมากแต่ละวัน
นี่มีแอนออรดีมาด้วยอะติดอ่ะ
อืมหรอไม่รู้ต้องถามเจนนะ
เหรอ
ไม่รู้
เห็นติดแอนอรดีไง
เอา เจนจะรู้คิวงานไง หกโมงจะครึ่งแล้วยังไม่ถึงบ้านเลย บ้านหลังนี้สวยสร้างเสร็จแล้ว เนี่ยเมื่อลอตเตอรี่งวดก่อนอะ คนหมู่บ้านนี้แหละถูกสิบแปดล้าน เอ้า เขาก็ต้องวัดแล้วไหม โอ้ my god หลบครับ มืดแล้ว ตอนนี้กี่โมงอะ
หกโมง
หกโมงครึ่งพอดีเลย โอ้ ดอกพยอมร่วงเต็มเลย อยากทาสีรั้วใหม่ด้วยนะ สีหลุดหมดละ เด็กๆไปไหนอะอาบน้ำ